เดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสิงห์คีรีทิพย์ชวานนท์ฝ่ายแดงครับ น้ำเงินคือสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับเป็นพิกัดน้ำหนักที่สู้กัน
ครึ่งทางครับเปิดเกมมาในสายเพชรจะท้าดวลหมัดแล้วครับแต่ว่าสิงห์คีรีบอกยังไม่อยากเล่นด้วยครับ ขวาคอแล้วก็เล่นวงในก่อนแล้วครับดูครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งสายเพชรจำต้องแลกเข่าครับแล้วก็โดนหักทิ้งไปครับ
เททิ้งไปเลยนะครับแหมผมดูสายเพชรแล้วก็นึกถึงจิ๊กซอเลยครับตัวเท่ากันสไตล์การชกเหมือนกันน้ำหนักเดียวกันอ้าวมาดูวันนี้ก่อนครับสิงห์คีรีแดงสายเพชรน้ำเงินประลองกำลังในตีอ้าวสิงห์คีรีขวาได้ตี
อืม ไอ้
สายเพชรวงในเป็นยังไงเด้งไม่มีให้กินฟรีเหมือนกันครับ
อ่ะนี่ครับมาตอนนี้พยายามนัวเนียครับมาลดทอนกำลังของสายเพชรก่อนเออเพราะว่ารู้ครับมาต้นเกมนี่หนักแรงหนักแรงเพราะฉะนั้นมาจับในเลยครับไม่เปิดโอกาสให้เจ้าสายเพชรนี่มีระยะออกหมัดได้อ้าวนี่ครับอพอแยกออกปุ๊บมาได้ลุ้นก่อนครับมาศอกเลยครับตอนนี้
อืม เอาละครับแม่ทางด้านของสิงห์คีรีครับเน้นในครับช่วงที่ยาวกว่าดูครับหนีบไว้แล้วก็เด้งตีแต่ว่าดูครับสายเพชรพยายามจะยื้อพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งครับแม่แต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดสักเท่าไหร่
อ่ะวงในต้องขืนหน่อยนะครับสายเพชรเพราะว่าแม่สิงห์คีรีในเหนียวหนึบครับติดตัวอีกแล้วอ่ะดันเข้าไปตื้อเข้าไปครับสายเพชรหนีไม่ออกก็ต้องสู้ในด้วยครับแม่แต่ว่าอาชีพหลักนี่แม่เขาเป็นประเภทเตะขาต่อยหมัดพอเจอในแล้วทำยังไงดีครับเอาหมัดต่อยได้เอาละครับฟันศอกไปวงในอีกทีหนึ่งตีไปมีศอกใกล้ๆครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ไม่เว้นช่องไฟเลยครับสิงห์คีรีอ่าแต่ว่าสายเพชรอือแม่ไหนก็พอมีครับมีโต้มีส่วนเหมือนกัน
โอ้โหช่วงพักยกนี้ปั่นป่วนแล้วครับจังหวะที่สิงห์คีรี ทำทางด้านของสายเพชรล้มลงไปนี่มีสัญญาณเตือนจากกรรมการครับทำให้บรรยากาศที่เวทีนี้ต้องบอกว่ากลับมาดูคู่ขี้สูสีอีกครั้งครับบอส
อ่ะยกนี้ยกสี่ครับบรรเลงเพลงเข่าต่อนะครับสิงห์คีรีอ้าวหมัดของสายเพชรวงในมาคีบมาตีอ้าวสายเพชรก็โต้โต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกเหมือนกันครับแหมใกล้เชือกใกล้มุมกรรมการแยกมามามาโอ้ยเอาหมัดหมัดหมัดแม่โดนน้ำกระจายเหมือนกันครับ
โอ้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 ย
โอ้โหอ้าวนี่ครับมาตอนนี้มาเดือดเดือดเดือดมา นอกของน้ำเงินในของแดงมานัวเนียนัวเนียกันครับนี่ครับมาพอจังหวะกรรมการแยกออกมา เดี๋ยวดูครับกำปั้นกำปั้นครับมาจิ้มไปก่อนจิ้มไปก่อนโอ้โห
หมัดกับเข่าครับเอาสายเพชรสู้เข่าด้วยดูครับแม่ทำได้ดีเหมือนกันแต่ดูครับจังหวะล็อกนี้ล็อกนี้เป็นของใครครับยังไม่ยอมกันติดเชือกใกล้เชือกครับ ต่างคนต่างตีแม่จังหวะสุดท้ายเป็นของสายเพชรครับกรรมการชนินนรินทร์แยกมาครับ ล็อกตีไปเรื่อยๆเผาเวลาโอ้ยแต่ว่าแม่เดินก็ไปจูบศอกสิงห์คีรีแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับดูครับเดินเสียบเข่าแม่แรงขึ้นมาครับสายเพชรเสียงเฮสนั่นเวทีราชดำเนินครับ
ว่า เริ่มเริ่มจะตีได้บวกได้อ้าวอะไรก็เป็นไปได้ตีไปตีมาเอายัดบิดไปบิดมา
โอ้ ครับ โอ้ย
จังหวะนี้แยกก่อนแยกก่อนครับแหมอยู่ใกล้มุมแดงใกล้เชือกครับ
นี่ครับมาได้ลุ้นได้เสียวทุกวินาทีเลยครับคู่นี้ โอ้โหดูครับมา มาเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ขึ้นยกห้านี่สถานการณ์ชิงดำแน่ๆตอนนี้ โอ้โห มาในก็ไม่ค่อยเสียเปรียบนะครับสายเพชรมีโต้ตลอดเหมือนกันครับคุณติ๊บ
มายกนี้ก็ต้องต้องบอกว่าสายเพชรที่ทำได้ดีครับโดยเฉพาะการแลกเข่าวงในครับแต่ว่าดูครับแม่ทางด้านของสิงห์คีรีก็ยืนระยะชกเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นครับ
พอจับได้นี่สิงห์คีรีแกล็อกเลิกอะไรดูน่ากลัวเลยนะครับอ่ะในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่ถอยบ้างครับสิงห์คีรีสายเพชรหมัดหมัดมาหมดยก
กับที่ทีมงานวางหมากไว้ให้ครับดูครับแม่เปิดเกมมาสิงห์คีรีเดินก่อนเลยครับชิงเดินแล้วครับอ่ะดูครับแข้งกับหมัดแลกกันตรงนี้ พลาดไม่ได้นะครับสิงห์คีรีนี่ถ้าเบอร์ถ้าเผลอถ้าพลาดนี่ต้องบอกว่าพังได้เลยครับ
อ่านอกกับในนอกกับในครับแดงได้ในครับอ้าวน้ำเงินได้ได้หมัดแต่ว่าจังหวะแทงนี่แกแทงเจ็บเหลือเกินครับสิงห์คีรีอ่าสายเพชรเดินครับเอาละครับหมัดหมัดโดนหมัดโอ้
เอา
ยแม่ชิงขโมยต่อยไปก่อนด้วยครับ
น้ำกระจาย
วงในวงในสิงห์คีรีล็อกได้แม่สายเพชรพยายามจะโต้ครับแต่ว่าตัวเองไม่ใช่ในอาชีพอะครับ
อ่ะนี่ครับมาอีกสองนาทีกว่าๆสองนาทีกว่าๆมาไฟแดงผ่อนเกมเพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยครับมาเป็นจังหวะอ้าวอ้าวเป็นจังหวะให้สายเพชรมาได้ลุ้นได้ลุ้นครับโอ้โห
โอ้ย โอ้โห หน้าหงายไปเลยครับน้ำกระจายครับมาลุ้นกันต่อครับสายเพชรได้ไม่ได้โดนไม่โดนครับ ลุยเข้าไปเอ้าโดนหมัดหรือเปล่า ต้องจับต้องกอดมุดคอเข้าไว้ครับแม่จังหวะนี้เหลี่ยมนี้ทำได้ดีครับทางด้านของสิงห์คีรี
โอ้โหคู่นี้นี่บีบหัวใจครับอ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิครับสายเพชรหมัด
โอ้
โดนไม่โดนอ่าสิงห์คีรีพอเดินได้ทำได้นะครับแต่แต่ว่าพอชกในเกมตั้งรับนี่ถึงเสียวเลยครับถึงเสียวเลยครับ
ก็ไปสุดท้ายน้ำเงินครับน้ำเงินโอ้โหวันนี้สายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับพลิกสถานการณ์เอาชนะคะแนนสิงห์คีรีพิชวานนท์แบบสุดมันเลยครับ โอ้เสียงปรบมือกึกก้องเลยครับ เดือดแน่ครับเป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงครับเด็ดขาดปอพงสว่างฝ่ายน้ำเงินกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์กับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์
ทั้งสองคนยังอยู่ในเกมการต่อสู้ของตัวเองแหละครับยังไม่มีใครพลาดยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับยังรัดกุมกันอยู่แต่ว่ากำลังจ้องหาจังหวะออกหนักๆนี่นะครับแม่เฉียบขาดแข้งขวาหนักดีเหลือเกิน
แม่แดงได้หนักนะครับเด็ดขาดครับส่วนน้ำเงินนี่ได้ฉาบฉวยความเร็วครับวัดกันเลยครับซ้ายแม่ประเภทแม่ยิ่งยิ่งโดนยิ่งเดินอยู่แล้วนะครับเด็ดขาดอ้าวมียับมาโดนไม่โดนครับซ้ายครับมากัปตันทีมวันนี้นี่ดูยิ่งชกยิ่งใหญ่ยิ่งยาวเหลือเกินครับ
อ่ะนี่ครับมาแต่ว่าเด็ดขาดบอกมาบ่อย่านบ่อแคครับมาไม่เคยได้เปรียบรูปร่างใครอยู่แล้วนี่ครับแต่ว่าอาวุธหนักแรง
โอ้โห
เออเสียจังหวะไปมา ยั้งไว้ครับยั้งไว้ไม่ซ้ำครับเด็ดขาดไม่ซ้ำมาเยี่ยมอ่ะขยับไปกัปตันทีมรุ่นน้องเปิดเกมมหากระแทกยับขวาไปก่อนโอ้โหขวาหน้าเม็ดนี้สวยครับ
โอ้ คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับรุ่นน้องยาวกว่าเยอะครับกัปตันทีม เด็ดขาดยังไงดีครับหาช่องเข้าทีมนำไปก่อน ขยับครับแม่รุ่นน้องขยับเดินบ้างกระแทกไม้ขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับเด็ดขาดโต้ซ้ายคืนโอ้โหทีต่อทีไม่ยอมกันครับ
วัดกึ๋นกันเลยนะครับเทรนเนอร์สองฝ่ายครับแดงนี่จ่าตู้กระดูกเหล็กน้ำเงินพริกไทยแลนด์มา
อื ม
โอ้ยเฉียวครับมาเฉียวไปเฉียวมาครับถ้าโดนมีโอกาสฟื้นอีกทีนี่ห้องหมอเลยครับเอ้าหมัดวงในล็อกตีอ่ากัปตันทีมมีจังหวะขึ้นคอตีเข่าเอ้าบิดบิดมาตัวเองล้มอยู่ล่างครับอ่าเด็ดขาดครับประเภทอ่าทนทรหดอยู่แล้วครับวงในอ้าวอ้าวอ้าวมากดกดคอน้องมันน่ากลัวเลยครับกดได้อ้าวล็อกได้ล็อกได้อ่าทำท่าคอพับคออ่อนเหมือนกันครับพี่บอล
โอ้โห เอา <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหนี่ครับว้า โอ้โหนอกจากเตะขาต่อยหมัดมาหันลูกจับเมื่อสักครู่นี้นี่แฟนๆฮือเลยครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาหากัปตันทีมมาเริ่มตั้งได้เริ่มตั้งได้ โอ้โหมาดูจับจับน่ากลัวเลยครับเด็ดขาดวันนี้
โอ้โห แม่เวลาล็อกเวลาโหนี่ทำเอาผวาได้ครับกองเชียร์ของกัปตันทีมดูครับตัวเล็กก็จริงแต่ว่าจังหวะล็อกได้เปรียบครับแต่ว่าดูกัปตันทีมไม่ยอมไม่ไล่ไม่ไล่แขนด้วยแต่ว่าเสียบไปเรื่อยครับดูครับ
ล็อกได้ล็อกไปครับแกชิงยกมาก่อนเลยครับกัปตันทีมอ้าวมาบวกบวกในกันมาวัดดวงกันครับซ้ายอ่าเด็ดขาดมาประเภท บูแหลกอ้าวล็อกบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาอ่ากรรมการเห็นว่ายังตีกันได้ก็ก็ปล่อยให้ตีอ้าว
โอ้ย
โอ้จุกครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้กำลังล็อกดีๆครับมาโดนเข่าจุกจบยกสี่เลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาใช้เวลาไปหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิของยกที่สี่ครับโอ้โหวันนี้มายอดเยี่ยมเลยครับกัปตันทีมมาลูกศิษย์ของทั้งลูกชายแล้วก็ลูกศิษย์ครับของพี่ไฝไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนี่ครับเข้าไปขอโทษคารวะขอโทษรุ่นพี่เลยครับ โอ้โห ว่าใครจะไปคิดครับว่ารูปเกมมันจะจบแบบนี้คุณติ๊บ
ครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับ ดูครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้นยกนี่เด็ดขาดล็อกซะโอ้โหทุกคนนี่ใจหายใจคว่ำครับล็อกอยู่เลยแต่ว่าดูครับบี้ไปบี้มาเบียดกันไปเบียดมาดูครับโดนกระทุ้งซะแบบโอ้โหทนไม่ได้ครับ
ว้านี่ครับมาก่อนเกมบอกใครน็อกใครนี่มาเชื่อว่าส่วนใหญ่จะมองไปที่ทางมุมแดง